เอามาหอดพอดี
โอ้ยแดดฮ้อนคัก
เจ้ามาจะใส่เอา
เอาไปเบิ้งรถเอาไปซ่อมไว้อู้ปากทางพุ่น
รถคันใดเอามันเป็นหยังล่ะ
วีโก้เอาละตกหลุมน้อยๆนึงดอกหักหลุมเลิกหลบบ่ทันเบรกจ้อโพด
อ๋อ เออ เป็นไงบ้านเอา
ห้วยกะเอียดเคิม
<laughs>
<laughs> รถแล้วเว้ย
ยางแตกที่เอา
แมนแม็กดุ้งพร้อมพุ่นแล้วคิม
คือสิไปแห้งเติบเนาะ
ไปค่อยๆนั่นละรถมันหักแล่นเร็วเอง
ซ่อมแล้วติวัน
บ่สร้างเขาให้เอาไปหาซื้อแม็กมาให้เขาทั้งยางหมูนั่นล่ะเขาสิใส่ให้พะนะมืดตึบอยู่เนี่ยคิมเอาสิไปหมองใดละบันแม็กยางวะเนี่ย
เพชรออโต้แม็กได้เอาถ้าเว่าเรื่องแม็กหรือยางรถยนต์ไปเพชรออโต้แม็กนี่เลยนะ
หืม โอ้ยเอาสิหาแม็กหายางมือสองมาพอใส่ก่อนแต่ยางนี่สิได้เปลี่ยนทั้ง4เส้นลวดละดอกเลื่อนหมดแล้ว
ละ เพชรออโต้แม็กสิแม็กไม่หรือแม็กมือสองมีบริการทุกขนาดหลายแบบหลายสไตล์แม็กแฟชั่นทั้งยางไม่และยางเปอร์เซ็นต์ซื้อเป็นชุดมีส่วนลดให้สิซื้อไม่หรือแลกเปลี่ยนตีเทิร์นให้ราคาสูงทั้งแม็กทั้งยางจากนี้เพิ่นยังบริการตกแต่งรถยนต์ตามยุคตามสมัยตามแฟชั่นพร้อมอะไหล่และอุปกรณ์เสริมแต่งรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อบริการติดตั้งระบบเครื่องเสียงฟิล์มกรองแสงสัญญาณกันขโมยกระจกรถยนต์ทุกรุ่นทุกชนิด
โอ้ อือฮึ ปาด ดีแท้ อือฮึ ชนิด
ครบครันทันใจได้มาตรฐานบริการดุจญาติมิตรต้องไปที่เพชรออโต้แม็กทั้งสองสาขาละเอานะ
ไม่มีทั้งส่วนให้เลือกหลายส่วนรถก็มีพร้อมถ้าจังสั้นรถเอา3คันเอาสิเอาไปแต่งไม่เมดทั้ง2คันหั่นล่ะนะคิม
สามคัน สองคันอ๋อว่ามีสามคันคือจะเอาไปแค่สองคันละเอา
อ๋อ <laughs> อีกคันหนึ่งน่ะรถอีแท็กไว้ไปให้ซื้อดอกขายอ้อยปีนี้บ่แน่ดอกอาจสิเอาอีแท็กไปใส่แม็กไม่น้ำ
เฮ้อ เฮ้อเอ้ยเว้าก็ได้
<laughs> เอ้าล้านเพิ่นเด้ล่ะอยู่ใส่ก็เกียบแม่นลืมถาม
หุย เพชรออโต้แม็กสาขาหนึ่งจากสี่แยกธนาคารออมสินชุมแพไปทางอำเภอสีชมพูประมาณ200 เมตรติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา2อยู่ถนนมะลิวันจากอำเภอชุมแพไปทางอำเภอคอนสารประมาณ1
โอ้ อือฮึ
กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือเยื้องเยื้องศูนย์โตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพน่ะเอา
1 กิโล ชุมแพโอเซเลยบาดเนี่ยเอาไปละเข็มบาดน่ะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเพิ่นไปเพื่อได้สอบถามอย่างเพิ่น
นั่นล่ะ แม่นบาดใดอ่ะว่ามาเข็ม
ติดต่อเฮียเพชรเด้อเอาโทร 0899447975
เอาโอเซอีกเที่ยนึงเอาไปละเข็มบาดเนี่ย
จ้าจ้าเอาเฝ้าไปได้เฝ้าแล้วมาขี่
ไป
จ้า